สวัสดีเพื่อนๆนะครับทุกคนนะครับวันนี้ ก็มาอยู่กับเรานะครับในเกม Apex Legends Mobile นะครับ วันนี้จะมาสอนเทคนิคการ bhop ง่ายๆนะครับผมเชื่อว่าหลายคนน่ะจะเป็นครับเวลากดกดไม่ติด เวลากดก็จะกดแบบ bhop ไม่ค่อยติดกันก็จะโดดแบบวิ่งโดดอยู่กับที่นะครับ มีเทคนิคง่ายๆนะครับ อันดับแรกเราต้องรู้จังหวะก่อนนะครับว่า จังหวะไหนที่มันสามารถ bhop ได้ก็คือ เวลากดสไลด์อ่ะต้องกดลากลากขึ้นไปเลยนะครับ
เอาละทุกคน skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
อ่ากดแบบจังหวะ จังหวะแบบสั้นๆนะครับสไลด์แล้วก็ลาก ตอนลงก็สไลด์แล้วก็ลากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะทำให้เราสามารถ กดติดได้ง่ายขึ้นนะครับก็คือการลากปุ่มวิ่งนะครับ เวลาเรา bhop หนึ่งครั้งนะครับครั้งต่อไปให้เราแบบ โยกโยกซ้ายขวาอย่างเงี้ยเออ แบบว่าพอกด bhop ปั๊บโยก อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ อ่าไม่รู้จะติดหรือเปล่านะ อ่าสมมติผมออกขวาก่อนปั๊บ อ่า สักครู่ อันดับแรกเราขึ้นไปตรงๆปั๊บ อ่าก็ เออ นะครับ ก็จะ วิ่งตรงขึ้นไปก่อนนะครับอ่าแล้วก็โยก ผมลากจอไม่ค่อยติดนะ อึบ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 นะฮะครับมันก็อ้าว แหงนฟ้าอีก <laughs> อืมก็จะประมาณนี้นะครับ อันดับแรกเราวิ่งตรงไปก่อนใช่ไหมแล้วก็ bhop ปึ๊บปึ๊บเออเนี่ยเห็นเห็นที่ปุ่มทิศทางผมไหมครับ อ่าเห็นนะมันจะมันจะออกซ้ายออกขวาเหมือนกับว่า เราป้องกันเรื่องของระบบที่มัน ล็อกว่าถ้าเกิดเราโดดติดต่อกันอ่ะมันจะ คือถ้าเราถ้าเราโดดติดต่อกันอ่ะ มันจะวิ่งไม่ค่อยออกครับ เออเราก็ป้องกันเรื่องของระบบนั้นนะครับ อ่า อ้าวแหงนฟ้า เออผมกดไม่ค่อยติดอะทุกคน ปุ่มมันอันนี้ เออเนี่ยอย่างเงี้ยครับ นะ ต้องต้องฝึกนะครับถือปืนไว้ด้วย การการ bhop การ bhop มันก็ช่วยให้เรา อ่า bhop แล้วปั๊มยาเนี่ยมันมัน bhop ไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดจังหวะเราแบบจุ้งหลบกระสุนอะไรเงี้ยเออมันก็ช่วยให้เราหลบได้นะครับ แม้กระทั่งการ ที่ทำให้เราทำแบบการย่อตัวเงี้ย มันก็ทำให้ระบบอ่า assist aim assist เนี่ยมันมันหลุดจากเป้าได้นะครับ นะมันเลยสำคัญว่าถ้าเกิดเรากระโดด bhop เนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยรอด รอดจากเขาเรียกเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการรอดของเราได้มากขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดระบบระบบล็อกเป้าเขาหลุดเนี่ย แล้วเขาก็ต้องลากเป้าหาเราใหม่ใช่ไหมล่ะ แล้วถ้าเกิดเขาลากเป้าเออ มันก็คือจากที่เราจะตายแม็กจากที่เราจะตายแม็กเดียวอ่ะ มันก็จะทำให้ เขาเสียเวลาในการ เปลี่ยนแม็กนะครับเนี่ยถ้าถ้าเขาเข้าทุกนัด ก็แม็กเดียว อาร์ ไนน์ ไนน์ เนี่ยก็ก็ตายนะครับเกาะม่วง เออแต่ถ้าเขาหลุดหลุดสักแบบ หลุดสักสองสามนัดหน่อยเออ เนี่ยถ้าเขาหลุดสักสองสามนัดมันก็ทำให้เรามีเปอร์เซ็นต์รอดได้มากขึ้นนะครับ นะอันนี้ก็ วันนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับนะ สวัสดีทุกคนครับ